สูตรนี้ได้ผลนะต้องลองดูพี่น้องปลามันขึ้นทีแรกปุ๊บดูเวลาเลยครั้งที่สองขึ้นปุ๊บคำนวณดูเลยกี่นาทีพอครั้งที่สามเนี่ยใกล้ถึงเวลาที่เราคำนวณไว้นะเตรียมปืนรอเลยมันจะขึ้นอยู่ตำแหน่งเดิมแหละ เฮ้ยโดนมาพี่น้องโดนโดนเลยนาย สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมในช่วงเช้านะครับจากช่องเอกไดวิ่งนะครับวันนี้มี เอฟ ซี โทรมาบอกนายเอกมายิงปลากายให้ดูหน่อยว้ายไปสิครับจะไปเหลืออะไรล่ะก็อยากยิงปลากายอยู่เดี๋ยวเราไปหา เอฟ ซี ก่อนนะว่า หมายอยู่ยังไงแล้วก็วันนี้เราจะได้ยิงปลากายหรือเปล่าไปลุ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปหา เอฟ ซี ก่อน ไป
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
อ้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายยังไงของมึงวะ โอเคตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วครับนี่นะครับคนที่โทรไปบอกว่าให้มายิงปลากาย อันนี้ก็หมายที่ จะมายิงวันนี้นะจะเป็นเขาเรียกฝายอะไรนะ
ไม่รู้อะมันชื่อมันมันอยู่บ้านบุโพนะตรงนั้น
ฝายบ้าน สวนหมาก
ครับคล้ายๆสวนหมากไง
เออแถวแถว ใกล้จะถึงบ้านงิ้วนะโอเคอันนี้เราก็มาลองจอบกันดู มันขึ้นจนไหน ตรงนี้ใช่ไหม
นี่มุมนี่แล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงแต่ข้างหน้าตัวใหญ่มันอยู่ตรงต้นไม้
อ๋อ
ตรงตอไม้
เออมันเป็นคลองยาวๆ
เมื่อกี้ผมยิงนั่งยิงข้างหลังไปประมาณสิบที <laughs> ไม่โดนเนี่ย
ข้างหลังตรงไหนนี่นะ
ครับหน้าตรงมุมนั้นมันชอบขึ้นตรงนั้นแล้วก็ช่วงช่วงนี้พอยืนอยู่ตรงนี้มันจะไปขึ้นตรงนั้นพออยู่ตรงนั้นมันชอบมาขึ้นลบอยู่มุมนั้น
เอ อ ไปไปไปเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์จอบกันดูพี่น้องไปอันนี้ เอาแว่นมาให้
โอ้
แว่นตัดแสงยิงผ่านผม
ครับผมครับ
อันนี้เขาอะไรไอ้
ให้ให้ยืมหรือให้เลยเนี่ย
อ๋อกล้องไอ้นั่น
ให้เลย
โอ้ของครับ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเราลองจอบตรงนี้ดู ไม่รู้ว่าปลามันจะขึ้นตรงไหน แดดร้อนหน่อยนึง
มันขึ้นไปทั่วไป
มันขึ้นทั่วไปเลยใช่ไหม
เออคิดว่าขึ้นมันสมัครมันก็ไม่หนีบ่อนเก่าดอกมันขึ้น ตัวไหนเคยขึ้นบ่อนเก่ามันก็ขึ้นเรื่อย ผมสองเซนเลย
อืม
พันนี้เนาะวานเดี๋ยวผมยาวอ่อนคนนึกเปลี่ยนเป็นใหม่วัน
ใส่สองเส้นเลยแล้วมันพอโป๊ะ
อ๋อ
<laughs> มันทอดปลาโลด นั่งตากแดดอยู่นี่แหละพี่น้อง มันจะขึ้นช่วงไหน
นี่แหละช่วงนี้แหละช่วงนี้
นู่นใช่ไหม
นั่นเด็ก
นี่มีมุมนี่
เออ
แล้วก็ช่วงช่วงตรงกลาง
ดู
เดี๋ยวนั่งดู
นี่แล้วก็ท้ายคลอง
เออ
เดี๋ยวนั่ง
นั่นเลย
นั่งดูก่อนว่ามันจะขึ้น
ลองสถานการณ์ก่อน
ช่วงไหน แล้วมันจะขึ้นไวขนาดไหน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าปลามันเป็นยังไง
ใช่
ต้องดูสถานการณ์ก่อน แล้วลองจับเวลาดู จับเวลาเอาว่ามันจะขึ้น กี่นาทีต่อครั้งหนึ่ง ปลาตองทางนี้เขาเรียกปลา ปลาฉลาด ทางเหนือบ้านผมเขาเรียกปลาตอง ปลาตอง ปลากายก็อีกแบบหนึ่งปลาตองก็อีกแบบหนึ่ง ปลาตองก็ตองคล้ายๆกันแต่มันไม่มีจุดตัวมันจะใหญ่สุดประมาณนี้ เออนี่ไง เออพอได้อยู่ครับเดี๋ยวจับเวลาดูนะ เห็นไหมโอเค ไซส์ไม่ใหญ่หรอกประมาณสักสองโลโลกว่าสองโลประมาณนี้ แปดนา แปดโมงสามสิบสามนาที คอยดูมันจะขึ้นกี่นาทีต่อครั้ง จับเวลาก่อน แล้วเราค่อยเตรียมยิงมันก็ เวลามันใกล้เคียงกันอะเวลาที่มันขึ้น จากครั้งที่หนึ่งไปถึงครั้งที่สอง สมมติสิบนาทีสิบนาที พอครั้งที่สาม อีกสิบนาทีเราก็เตรียมไว้เลย ลองดู ขึ้นแล้วเมื่อกี้นะขึ้นนี่ จับเวลาดูแล้วมัน มันน่าจะมีหลายตัวนะพี่น้อง เพราะว่า ผมเห็นมันขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ สิบสามนาที ขึ้น เมื่อกี้ ผ่านไป หกนาทีขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง มันเวลามันมันไม่ ไม่ตรงที่มันขึ้นทีแรก แต่ตัวตัวตัวแรกอะผมว่าน่าจะประมาณสักสิบสิบนาทีหน่อยๆแล้วมันน่าจะมีหลายตัวมันขึ้นเราลองจอบดูครับ น่าจะทันยิงอยู่นะ นี่ก็ผ่านไป รอบตัวตัวตัวที่หนึ่งนะตัวที่ว่าสิบสามนาที อันนี้ก็ผ่านไปหกนาทีแล้ว คอยดูกันนะครับ มันมีหลายตัวมันไม่ใช่ตัวเดียวมันจับเวลายาก ลุ้นดีนะตื่นเต้นดี มายิงปลากรายทีนี้ลุ้นตลอดตื่นเต้นแล้วไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตอนไหน ต้องเตรียม เตรียมตัวเตรียมจะยิงตลอดเวลาบางทีนี่เก่งจนปวดแขนปวดมือไปเลยแหละ เอาละครับตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ ถ้าตัวเดิมยังอยู่นะสิบสามนาทีนะครับ ไปดูนะ เหลือสิบเหลืออีกสามนาที ประมาณนี้ ลองลงลุ้นดูครับ ว่ามันจะขึ้นหรือยังอยู่ตัวเดิมนะถ้าตัวเดิมที่ผมจำเวลาดูนะ แต่อีกตัวนึงอ่ะน่าจะขึ้นไล่ไล่กัน ไม่โดนครับ โดนหรือเปล่า ไม่โดนพี่น้อง หรือโดนวะ หรือถ่ายวิ่งวิ่งมาทางนี้วะ เห็นลุ้นดูครับเหมือนเหมือนโดนปลานะพี่น้องเฮ้ยโดนวะพี่น้องโดนเฮ้ยโดนวะพี่น้องโดนเฮ้ยโดนวะ พี่น้อง โดน โดนเลยนาย โดนโดน เฮ้ยโดนวะ นัดแรกโดนเลยพี่น้องหมานแล้วครับหมานแล้วครับ โอ้หมานจริงๆว่ะ เดี๋ยวรอซ้ำเด้อเอาปืนมาซ้ำด้วย เออหมานแล้วครับ โอ้เข้าหัวเต็มๆว่ะ ไม่ต้องซ้ำแล้วแบบเนี้ย โอ้เข้าหัวเต็มๆว่ะ ไม่ต้องซ้ำแล้วแบบเนี้ย หมานหมานหมาน ดอกแรกได้ตัวเลยครับ เข้าเต็มๆครับลูกนี้ ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำนาย
ตรงไหม
ไม่ต้องซ้ำแล้ว ขึ้นทางไหนวะ <laughs> อันนั้นจับปืนให้หน่อย เกี่ยว จับเด้อ
ป้าตีตู ลงจากฟังแล้วมึง
<laughs> ตายบ่
โอ้ไม่ไหวแล้วปลาน้อยไปมืด
ฮะ
ปลาน้อยยันหามืด
มันคุมกินปลาน้อยใช่ไหม
เออ
ปลากายนี่นะ
ครับ มันเป็นวัฏจักรมัน บอกเขามาดักมองไม่ติดเลยเนาะ
เนี่ย
หมอขี่เหรอวะ
เอ
นี่จ้าเวลาเด่นนะจ้าเวลาพอมันขึ้นปุ๊บ ไต่ลงไปเลยโป๊ะโดนเฉยป่ะ บาดแรกโดนเฉยเลยพี่น้อง ฟุกคักว่ะ
มันน่าจะพุทธเราอยู่ก็ที่เนาะ
นายลงไปเอาเลย หิวขึ้นมาก็ได้หรอวะ หิวขึ้นมาก็ได้เนาะไม่ต้องลงไปไหน
เราไม่ทำอะไรกินได้วะปากกา
แก้ว มาแล้วครับมาแล้ว
ย่าง ย่างตำปลาโขงได้หลายโลแล้วเนี่ย
ลาบแล้วเนาะ <laughs> มาแล้วครับผลงานดอกแรก ได้ตัวเลย นี่ เฮ้อ
เดี๋ยวเป่าสองพันไม่เห็นได้ ช่วงก็เป่าแล้วไม่เห็นมีใครได้
ไม่ใช่เซียนหรอกเหรอ
เฮ้ยเขาเราต้องรู้จังหวะมัน
เข้าหัวเลย
เออ
เดี๋ยวปลาก็ต้องรู้ใจปลา
เต็มหัวเลย
เอ๊ะ นี่นะครับตอนแรกนึกว่าไม่โดนยิงปุ้งไปเหมือนวิ่งวิ่งอยู่คือกันแต่ว่า มันไหลเชือกไหลๆไง <laughs> เอาเอาโดน <laughs> มาแล้วครับบาทแรกได้ตัวเลย
แล้วมันไม่ค่อยใช้วันแหก็ไม่ค่อยได้ไปมีได้นิดๆหน่อยๆ
สุดยอดสุดยอด นี่นี่นี่ <laughs> จัดไปครับเต็มเต็มหัว
นั่นแหละ
โป๊ไปโดนจริงๆว่ะ
ไอ้
ฟุกคัก
ขนาดที่ดูแต่ตอนนี้มันยังมีอ่ะมีนะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยพี่น้องนะ
นี่เขา แต่ตัวน้อยกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้จะช่วงมาเป่าอยู่
จัดไปครับหนึ่งแต้ม มันมัน
แต่ช่วงเดินมาดูนะโอเคเลย
วนไปวนมาไม่ได้ที่จะช่วงก่อนแล้วหย่อยก็มานั่งเฝ้า
อยู่ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ใสสวยอยู่ครับ ปากกายครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดจุด แก้ว เดี๋ยวเราชั่งดูนะครับว่ามันกี่กิโลอันนี้ บับเขาให้ ดอกแรกหมานเลยครับ ไอ้นายมาจอบอยู่นี่สองวันแล้วไม่ได้ เลยโทรบอกผมว่า ลองดูหน่อยเฮ้ย ไม่ใช่โลเจ็ดโลแปดนะครับ สองกิโลหนึ่งขีดครับ <laughs> สองกิโลหนึ่งครับสองกิโลหนึ่ง บ่ธรรมดาเด้อผมนึกว่าประมาณสักโลเจ็ดว่ะ มาชั่งดูนี่ สองกิโลหนึ่งขีดครับ จัดไปพี่น้อง <laughs> มัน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  เห็นมันขึ้นอยู่ใช่ไหม
ครับ
จะจับเวลาดูว่า
แปดนาที
ขึ้นทีนึง
ครับ
อันนี้ใกล้ถึงเวลามันแล้วก็เตรียมปืนรอเลย ตรงจุดที่มันขึ้นนั่นแหละพรวดขึ้นมาก็ตอกลงไปรถ โดนเปล่า <laughs> สิบนาทีพอดีเลย แปดนาทีหรือสิบนาที จังหวะมันพอดีเลยใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้วเนาะน้องยิงนะครับตรงนู้น <laughs> บัวขึ้นปั๊บยิงปั๊บยิงไวกัน ยิงลงไปลึกเกินหรือเปล่า เผื่อ เผื่อเผื่อใต้ลึกโพดใช่ไหม เพราะว่าได้ยินเสียงปลาขึ้นโพดยิงปั๊บเลยไว ยิงไวแบบนี้ไม่ต้องเผื่อลึกมาก ผมให้แกจับเวลาไง จับเวลาดูแกบอกแปดนาทีพอถึงใกล้ถึงแปดนาทีแกจับปืนรอเลยได้ยิงจริงๆครับ สูตรนี้ได้ผลนะต้องลองดูพี่น้อง พอปลามันขึ้นทีแรกปุ๊บ ดูเวลาเลย ครั้งที่สองขึ้นปุ๊บคำนวณดูเลยกี่นาที ขอครั้งที่สามเนี่ยใกล้ถึงเวลาที่เราคำนวณไว้นะ เตรียมปืนรอเลยมันจะขึ้นอยู่ตำแหน่งเดิมแหละ ไม่ไม่ห่างจากที่มันขึ้นเท่าไหร่ ปลากายนะปลากาย ยิง ใต้มันโพดว่ะ ฮะ ฝั่งไหนฝั่งที่ยิงที่แรกนู่นนะ ขึ้นอยู่พี่น้องสิบนาทีพอดีประมาณสิบเอ็ดนาทีป่ะ ปลามันมาทางนี้ผมยิงลงใต้โพดเมื่อกี้ ไม่โดนครับไซส์ประมาณนี้แหละโลกว่าสองโลเนี่ยไม่ใหญ่มาก ที่ยิงใต้โพด มือเหนียวไกลไวเกิน ยิงลงไปเลย ไม่โดนไม่รู้ ไม่โดนครับ โอ้โห ขึ้นใกล้ๆนี่ บุ้มเลย เสียดายนะ ไม่รู้ปลาอะไรแหละเห็นบุ้มเลย จะเป็นปลากายไว้เนี่ยผมมองไม่ทันเห็นว่าเป็นปลาอะไรแต่ได้ยินบุ้มก็กดไปเลย ข้าม ไม่โดนครับเป็นไงบ้าง
<laughs> ยิงพลาดอย่างเดียวเลย
อันนี้มีรู้หลักการแล้วใช่ไหม
ครับครับเริ่มรู้แล้ว
เพราะว่า บอกว่าจับเวลาอ่าแล้วก็จับเวลาดูแล้วก็ได้ยิงไปสองที
ครับ ได้ยิงสองที
อ่ามันขึ้นตรงเป๊ะเลยนะ
ตรงเป๊ะเลย
ไม่ ไม่ผิดเพี้ยนจากนั้นไปประมาณสัก
ประมาณครึ่งนาทีผิดเพี้ยนครึ่งนาที
เออประมาณนั่นแหละหนึ่งนาทีสองนาทีประมาณหน้าหลังบวกลบกันเอา
ครับ
แต่ก็จำจำเวลาไว้แล้วก็รอมันก็จะได้ยิงง่ายกว่าตอนที่เราไปนั่งซุ่มมั่วๆไม่รู้จะขึ้นตอนไหน
ใช่
นี่ครับ วันนี้ก็ได้ปลาตัวเดียว สองกิโลหนึ่งขีด พอได้ตัวอยู่ครับได้ยิงยิงไปสามที แล้วก็ ไม่โดนสองทีไม่โดนได้ตัวเดียวนี่แหละ อ่ะปลาไปลาบ
<laughs> ไปเลยก็ได้ครับ
เอาผมไม่เอาผมไปผมก็ไม่ได้ทำเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องไปทำธุระในตัวปักธงชัยอยู่
อ๋อ อ๋อครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวมันไม่มีเวลาทำอ่ะ
ครับครับผมครับ
พอได้ลาบ
ครับ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันระวังมันบาดมือ
ครับผม
นี่นี่มาถ่ายให้พี่น้องดู
ครับ
ใกล้ๆ ตรงนี้นะครับคอตรงเนี้ย คมมาก ระวังมันบาด เวลาจับเนี่ย อ่ะจัดไป
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาจับใหม่
ครับผม ครับผมครับ
ครับผม